สวัสดีครับแฟนๆชุด ขยันหวยฮานอยประจำวันที่ 28 นะครับ เดือน 8 63 นะ ก่อนอื่นมาดูของวันที่ 27 กันนะครับ 27 ผลงานวันที่ 27 นะครับ ก็มีเมื่อวานมีลาวด้วยนะ เพิ่มมา 1 จำนวน 1 คือรัฐบาลลาวนะฮะ ไล่เลยนะ 413 มันมาฝั่งนี้นะครับ 413 นะครับ แล้วก็ 42 นะฮะ ก็จะเข้าที่ 13 ตรงนี้เลยนะครับ 3 ตัวก็ ไม่โดนนะครับ น้อยธรรมดา 49610 นะครับ ก็จะได้ที่ 1001 นะครับ 1001 ตรงนี้นะครับ 86143 นะครับ 43 มาอีกนะครับ 43 มาอีกก็เข้าตรงนี้นะครับ 91259 นะครับ 912 อันนี้ ลาวไม่เข้านะหลุดไปเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อวานก็จะเข้าที่ 3 นะครับ แล้วก็ ชุดเด่นตรงนี้อีก 1 นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูวันนี้กัน ได้ตัวไหนนะฮะ ปุ๊บ ตัววันนี้ได้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้แบบนี้นะ แต่แบบนี้จับไม่ได้นะครับ ผมจะใช้ เลขเด่นของชุดวิ่งนะครับ หาเหมือนเดิมนะ วันนี้เราจะใช้ 8 แล้วก็ 4 นะครับ 8 กับ 4 นะ หาเลข 8 และเลข 4 ข้างในนี้นะครับ เลข 8 นะ 0 0 8 8 7 นะครับ 8 6 นะครับ 58 นะ 89 82 84 86 68 85 18 โอเคครับ ขออภัยด้วย ตึ๊บโอเค ประมาณนี้นะครับ 38 ก็เหมือนจะหมดทุก 8 แล้วนะ <laughs> 88 ด้วยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบหมดเลย ไม่น่าเชื่อ โอเค เลข 4 นะ ดูเลข 4 ต่อนะครับ 4 ก็จะมี 0 4 นะครับ 2 4 9 4 4 6 8 4 ไปแล้วนะฮะ 8 4 1 4 9 4 ไปแล้วนะฮะ 4 5 นะครับ 4 5 9 4 1 4 4 1 4 9 4 5โอเคนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ3ตัวเราไม่จับนะครับถ้า3ตัวที่จะจับได้ก็จะมีแค่ตรงนี้นะครับ4 5 8 4 8 9นะครับ4 5 7 5กับ7หัวท้ายนะมันชอบมาแบบนี้นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับวันนี้ มันจับยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูชุดรวมหน่อยกันนะครับรวมหน่อยนะวันนี้จะได้ตัวไหนนะฮะ โอเคคลิปนี้ก็ ดูรวมหน่อยไปเลยดีกว่าครับ รวมหน่อยนะฮะ วันนี้ นะครับ4 9 6 3ตั้งที่3นะครับ3ก็คือ ใส่ในตรงนี้เลยครับใส่ในชุดขยันนี่เลยนะฮะรวมหน่อยไม่ต้องทำอีกคลิปหนึ่ง ได้9013นะครับ9013ก็จะเป็น90 91 93 01 03แล้วก็13นะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ9013นะมีตัวชนตรงนี้ไหมนะฮะ รู้สึกว่าจะไม่ชนกันไปคนละทางนะฮะ ไปคนละทางเลย9134อ๋อมีตรงนี้ อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะฮะ913นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับชุดขยันแล้วก็รวมน้อยนะครับ โอเคฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะฮะส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ